กีฬาแพรอนมาดูเขาเขาตัวนี้เขาไม่ยาวแ้วคัาสเขาไม่แนวฟายพูดทีมดิสเนมอะจตฟอร์มออยูก็แฮปกับเรอ for you he's not he's not, not like the gonna be big like the ดี่รับ what about your hand thank you <laughs> William คดี please สวัสดีสวัสดี you know how to do be shy come on you know us สวัสดีครับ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 แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูแพะพ่อพันธุ์นะคะเพราะว่าเราซื้อมาเมื่อวานก็ไปดูลักษณะของแพะกันนะคะ แพลที่ฟาร์มเรามันหายค่ะหาไม่เจอไม่รู้หายไปไหนถามอนบ้านดูก็ไม่มีใครเจอก็เลยต้องไปซื้อมาใหม่เมื่อเช้า,ชานี้เขาตัดตัดอะไรนะตัดเขา <Okay. S 2> ตัดเขาแออกนิดนึงค่ะเด, <Okay. S 2> ดี <Okay. S 2> ๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นยังไงก็ไม่ก็ก็ไม่สูงมากนะคะแต่เขาตัดออกเพราะว่าเขาบอกเขาไม่ชอบแต่ไปดูนะคะเพิ่งไปซื้อมานะคะเมื่อวาน He knew when you were walking up because he saw he knew when he

ไม่ใช่เขาเรียกว่าแพะไม่ใช่แกะแพะแพะแพะลูกแพะแพะว้า wow, วสวยมากเลยบิกเกเดเิก huh. oh. oh. really ิดเิกิิกิดเกิดเิกิิกิดเกิิกิดเกิเกิิเกิิเรเกิ <Why? S 2> he doesn't have horn he's got some horns why horn like that? because uh, he wasn't done properly oh uh, how much? 200 bucks uh, hi Oh. guys 200 uh, bucks to one buck ดูหูนะดูเขาเขาตัวน,นี้เขาไม่ยาวเขางององ Mm. He's quiet. He's quiet, dear. yeah? He's really quiet. Hello! Welcome to he's, Common Elf Farm. His name is Milo. Oh! it's Milo. Yeah, he's Milo. You put him this name or that form? No, that's his name. อ๋อฟอร์มน f a r ฟาร์มเย่เขาบอกว่าชื่อไมโลนะคะแต่เป็นชื่อที่เจ้าของคนเก่าเขาตั้งไว้อาฮัลโหลไมโล not bad เย่เยอะเนยไหมล l o not bad oh you gonna have the girl a lot for you we have many girl for you Yeah s only <S oh n e Milo n e or to w the be g b o y So I'll be, be well off. I couldn't see he's not. He's not it's not like uh, the lamb yeah? Um well, no they're a bit smaller. They're still quite big. It's gonna be big like the lamb or not. It's good. No no I'll, I'll say about what they are. Really? Yeah. Really? เน่ยคืออยากจะดูนคะคือไม่ไม่ไม่ได้ทึงเคื่องเนอะคือจะดูไข่เขานะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแพะ แกะถ้าแกะไข่มันจะใหญ่มากเลยนะคะแต่ถ้าเกิดแพ้มันก็คือไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่จะไม่เท่าไม่เท่าแกะคือไม่ได้ทั้งเรื่องนะคะแต่คือเหมือนคือคอม p พ r e คือเทียบนะคะคาหาแล้วไม่เรามองไม่เห็นเนาะ yeah, ไม่ให้ดูว <man. S 3> <laughs> uh ่ะคือค่ายน่าจครปาศัตรพ์ค่ายน่าจะใครปลัด เพลย์้าเปลี่ยอัฟาร์มด้วย่จะขาย่วนลดรู้กําลังเอาแพ้ขึ้นรถนะคะเอาจะเอาไปไว้อีกฟาร์มหนึ่งค่ะเพราะว่าฟาร์มนี้มีแค่ แกะกับบัวอีกฟาร์มหนึงก็จะเป็นแพะกับบัวนะคะเขาดูเขาหน่อยอยากดูเขาที่เขาตัดอ่ะ อ๋อยูพูดออนเดอะแท็กออนฮิอลเเห็นเห็นแท็กตรงใบหูเขาแหมคะเมื่อวานไม่มีแต่วันนี้เนดีของเราก็ติดแท็กเข้าไปเป็นชื่อฟาร์มของเราเขาไม่เียวฟาร์มนะคะแล้วก็ตัดเขาไปนิดเดิงค่ะเลยสวยงามมากตัวนี้สองปีนะคะ two year เ yeah. ย เรากำลัด้วยแดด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 ดดแดดแดดแดแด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  อากาศร้อนหอีแก็ทิน off แลัน back and t ิ e this off okay bye b ช e ม o o ี a n y go for you อ๋อแพ้ตัวหนึ่งมีตัวเมียตอวร้ายเหรอรันเย่เ my n h o เย่ and we got we see how he work คิดก mm ็จะดูกรจอปนอนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอีกสักประมาณสอเดือนนะคะว่าเขาจะทำงานได้ตามที่คาดหมายไหมก็คือจะผสมพันธุ์ได้เยอะไหมนะคะ Hopefully William you not go with daddy just say bye bye daddy bye bye daddy bye bye m o m m y as well Bye bye mommy. Bye bye mommy. My god. Oh. Yeah, the guy was screaming. รู้ไข่ไข่ไก่จากฟาร์มเราเองนะคะบายบายสวัดีบายบายไปไปเกิดบายบายบิ๊กม้าบายบายทำต่อบายบายค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ